สนับสนุนโดย CP วางใจให้ออมสินดูแลคุณ ธนาคารออมสิน มั่นคง จริงใจ รับใช้ประชาชน เบลล่าร็อกค่าสัมผัสใหม่ของรสชาติสไตล์อิตาเลียน กับบริการสุดประทับใจชั้น 9 โซนเฮลิกซ์ เอ็มควอเทีย ความปลอดภัยเริ่มได้ที่ตัวเรา ลดเสี่ยงเพิ่มสุขเพื่อทุกชีวิตปลอดภัย กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ป้องกันภัยเชิงรุก บรรเทาทุกข์เมื่อเกิดภัย
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ของรายการ ER อีซี่รูม กันแล้วนะคะ คุณผู้ชม เวลาที่เรามีอาการเจ็บป่วยค่ะ เป็นเรื่องปกตินะคะ ที่เรามักจะไปหาซื้อยามารับประทานเอง แต่หลายครั้งเราก็มักจะมองข้ามรายละเอียดเล็กๆน้อยๆค่ะ อย่างเช่นเครื่องดื่มที่ทานคู่กับยานะคะ คุณผู้ชมทราบไหมคะว่าเครื่องดื่มหลายชนิดค่ะ ส่งผลต่อการออกฤทธิ์ของยาได้ วันนี้ฟ้าเลยนำความรู้เกี่ยวกับเครื่องดื่มและยามาฝากคุณผู้ชมค่ะ
การรับประทานยากับเครื่องดื่มที่เหมาะสม ยังคงเป็นประเด็นที่หลายๆ คนไม่ค่อยให้ความสำคัญ บางคนก็เชื่อว่าสามารถรับประทานกับเครื่องดื่มอะไรก็ได้ แต่แท้จริงการรับประทานยากับเครื่องดื่มผิดประเภท อาจจะส่งผลต่อร่างกายได้นะคะ
เรื่องความเชื่อในการทานยากับเครื่องดื่มอะไรก็ได้ของคนทั่วไปเนี่ยค่ะยังผิดอยู่ว่าเราควรทานกับเครื่องดื่มอะไรก็ได้ค่ะจริงๆแล้วเครื่องดื่มส่งผลต่อยามากนะคะ
แล้วเครื่องดื่มชนิดใดบ้างคะที่ไม่ควรรับประทานคู่กับยา
จริงๆเครื่องดื่มต่างๆเนี่ยก็จะต้องดูไปกับยาแต่ละตัวไปค่ะเพราะว่ายาแต่ละตัวจะมีคุณสมบัติที่ต่างกันซึ่งข้อห้ามในการใช้กับเครื่องดื่มแต่ละตัวก็จะต่างกันด้วยหลักๆเลยนะคะก็จะเป็นในกลุ่มแอลกอฮอล์ค่ะเครื่องดื่มที่เป็นแอลกอฮอล์เนี่ยค่ะไม่ควรจะรับประทานกับยาทุกชนิดเลยค่ะเนื่องจากแอลกอฮอล์นี้จะทำให้ยาดูดซึมได้มากขึ้นนะคะแล้วก็อาจจะเกิดอันตรายถึงชีวิตได้ค่ะ นอกจากนี้ยังมีจำพวกนมน้ำแร่ค่ะที่จะมีแคลเซียมอยู่ในนมและน้ำแร่นะคะธาตุสำคัญที่อาจจะไป จับกับตัวยาแล้วก็ทำให้ตัวยาดูดซึมน้อยลงหรือว่าทำให้ไม่ดูดซึมเลย ก็เป็นได้ค่ะในส่วนของน้ำผลไม้ต่างๆค่ะบางชนิดนะคะไม่สามารถทานคู่กับยาบางตัวได้ ในที่นี้ก็จะต้องขึ้นอยู่กับคุณสมบัติของยาแต่ละตัวด้วยนะคะเพราะว่ายาที่มีคุณสมบัติต่างกันก็จะมีข้อห้ามในการใช้เครื่องดื่มต่างกันด้วยค่ะตรงนี้ก็ควรจะปรึกษาเภสัชกรก่อนทุกครั้งที่จะทานยา
แล้วถ้าหากเรารับประทานยากับเครื่องดื่มผิดประเภท จะส่งผลอะไรต่อร่างกายไหมคะ
ส่งผลต่อร่างกายเยอะเหมือนกันนะคะในการทานเครื่องดื่มผิดประเภทค่ะเรื่องหลักๆในการดื่มเครื่องดื่มผิดกับยาเนี่ยค่ะ อย่างที่บอกก็คือส่งผลเรื่องการดูดซึมทำให้เราได้รับยาที่มีประสิทธิภาพลดน้อยลงไปค่ะบางครั้งอาจจะไม่ถึงจุดที่สามารถรักษาโรคได้ค่ะหรือว่าถ้าเกิดว่าเราได้รับยามากเกินไปจากการดูดซึมเพิ่มขึ้นอาการข้างเคียงก็จะเพิ่มขึ้นด้วยร้ายแรงสูงสุดถึงชีวิตก็สามารถเกิดขึ้นได้นะคะยกตัวอย่างการทานดื่มแอลกอฮอล์ร่วมกับยาบางกลุ่มเช่นพวกยานอนหลับหรือว่ายากล่อมประสาทค่ะอาจจะไป เสริมฤทธิ์การกดการหายใจแล้วก็ทำให้ถึงแก่ชีวิตได้
และเครื่องดื่มแบบไหนถือว่าเหมาะสมที่สุดคะ
การรับประทานยากับเครื่องดื่มแต่ละชนิดนะคะเครื่องดื่มที่พื้นฐานที่สุดเลยที่ควรเลือกก็เป็นน้ำเปล่าแน่นอนอยู่แล้วค่ะแต่ว่านอกเหนือจากนี้ก็ควรปรึกษาเภสัชกรเป็นรายตัวของยาไปนะคะสำหรับการดื่มน้ำเปล่าค่ะสามารถดื่มเป็นน้ำเปล่าที่อุณหภูมิห้องหรือว่าใช้เป็นน้ำเย็นก็ได้ค่ะแต่ว่าที่สำคัญก็คือจะต้องดื่มน้ำให้มากพอจะส่งยาลงไปถึงกระเพาะอาหารได้หรือประมาณ1แก้วและในยาบางตัวนะคะเช่นพวกจุลินทรีย์โปรไบโอติก การใช้น้ำร้อนหรือน้ำอุ่นผสมเนี่ยอาจจะทำให้จุลินทรีย์เสื่อมสภาพไปได้ค่ะอันนี้ก็จะต้องปรึกษาเป็นรายตัวไปนะคะ
สำหรับพวกยาก่อนนอนล่ะคะ เราควรรับประทานอย่างไร
สำหรับยาก่อนนอนเราควรจะทานก่อนนอนสักประมาณ30นาทีนะคะแล้วค่อยล้มตัวลงนอนค่ะเพื่อให้แน่ใจว่ายาสามารถลงไปสู่กระเพาะอาหารได้อย่างดี
สุดท้ายนี้มีอะไรอยากจะฝากถึงคุณผู้ชมไหมคะ
สำหรับผู้ป่วยทุกท่านนะคะควรจะปฏิบัติตามคำแนะนำในการรับประทานยาจากเภสัชกรและแพทย์อย่างเคร่งครัดนะคะโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับการทานยาร่วมกับเครื่องดื่มต่างๆที่ดูจะมีอันตรายนะคะถ้ามีคำถามอะไรสามารถปรึกษาเภสัชกรหรือแพทย์ได้เสมอค่ะ
การทานยาไม่ใช่เรื่องไกลตัวของเราเลยนะคะคุณผู้ชม ถ้าหากคุณผู้ชมไม่มั่นใจการรับประทานยาคู่กับน้ำเปล่าถือว่าปลอดภัยที่สุดค่ะ และตอนนี้ก็หมดเวลาของฟ้าลงแล้วนะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการย้อนหลังของเราได้ที่ Facebook Fanpage ของทางรายการค่ะ อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์แบ่งปันเรื่องราวสาระทางสุขภาพดีๆกันนะคะ และตอนนี้ฟ้าต้องขอตัวลาไปก่อน กลับมาพบกันใหม่ทุกวันเสาร์เวลา 10:30 น.ทางททบ 5 อย่าลืมนะคะ สุขภาพดีมีได้ง่ายนิดเดียว สวัสดีค่ะ
สามารถติดตามรายละเอียดต่างๆของรายการ ER อีซี่รูม ได้ในเว็บไซต์ www.rainbowmedia.co.th ขอขอบคุณผลิตภัณฑ์อาหาร CP CP เติมชีวิตที่ดี วางใจให้ออมสินดูแลคุณ ธนาคารออมสิน มั่นคง จริงใจ รับใช้ประชาชน ทาจิมะ ร้านอาหารปิ้งย่างสไตล์ญี่ปุ่น หนึ่งเดียวในเอ็มควอเทีย สร้างสรรค์จากวัตถุดิบคุณภาพ ชั้น 8 โซนเฮเล็กซ์ เอ็มควอเทีย